ท่านครับวันนี้ผมก็มีโอกาสมาที่แม่สวยแห่งนี้ แล้วก็พอดีอยากจะแนะนำพระสงฆ์ท่านหนึ่งนะที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยก็กี่ปีแล้วนะพ่ออยู่ในประเทศไทยกี่ปีแล้ว
สองปีกว่า
สองปีกว่าแล้วนะครับพระสงฆ์องค์นี้เป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวจะให้คุณพ่อได้แนะนำตัวนิดหน่อยนะครับคุณพ่อชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อเอ่อเคลเมนเตครับ
นี่คุณพ่อมาจากประเทศอะไรครับ
ประเทศพม่าครับ
ประเทศพม่านะครับ คุณพ่อเป็นคนชนเผ่าอะไร
อ่าเป็นอาข่าครับ
อาข่านะครับ คุณพ่อถามว่าคุณพ่อไปเรียนที่อิตาลีเนี่ยคุณพ่อไปเรียนเรื่องอะไรมาครับ
เรียน Biblical Theology ครับ
อือหือ กี่ปีคุณพ่อ
สามปี
สามปี พ่อไปเรียนที่มหาวิทยาลัย
อืม Angelicum ครับ
เนี่ยบวชเป็นพระสงฆ์มากี่ปีแล้ว
อ่ายี่สิบแปดปีกว่าแล้วครับ
ยี่สิบแปด ปีแล้วนะพี่น้อง แล้วก็มาทำงานในไทยทั้งหมด สอง ปี ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อเคเมนนะเคเมนอาแต่นะครับ
ครับ
ก็มาเยี่ยมเยียนบรรดาพี่น้องคริสตชนอาข่านะครับ แล้วก็บรรดาพี่น้องคริสตชนก็จะเห็นคุณพ่อบ่อยๆ คุณพ่อรู้สึกอย่างไรบ้างที่มาทำงานที่นี่
อืม So far, yes, they are trying their best. And only thing is that most of them, they are new converts, and also most of them, they are adult converts.
อือฮึ
That's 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 the the the, the things that I see the difference between, I mean, uh, those from Burma and those here in Thailand.
In in Thai นะ
Mm.
um especially Akha people
Yeah.
and Lahu and another group.
But, but there are only three villages here in Mae Soi.
อ่าฮะ
I mean, Lahu villages, there are only three.
อือฮึ
So, and among those three, uh, one of them is an old, how say, Catholic village.
อือ ฮึ
The rest two, yes, they are, I think so, they are new uh, Catholic villages.
อ่าฮะ
Tiqjeq baq ngaeq mawr nya laf nar, yawqjawr laf ngaeq ngae jawrluf-eu nga lawr laq.
อ่าฮะ
Ngaeq jeq aqmyanni tov laer tiqjeq baq ngaeq mawr nya laf laer-aq, ngaeq jeq ghawqmyani jav nga. Aerkhawf ni-eu, ngaeq laer ngaeq nar nmr aqmyan ni-eu, tawr, aqdui yanrsanrkhof tiq hmq tawq-aer jeq-aq, aqmyan taef maqgeuf ni lawr laq.
อือฮึ
Aernae-euq tawq maqnav tiq hmq taef tawq le laer, yanrsanrkhof tiq hmq maqtawq nar aqcawq nae maqjawr keuq ler nya nga laer, heujeq taef maqbi pyeuf ni tawq-eu lof-aer aqdir dirma nuijan jav keuv-eu aqdui mr keuv mr keuv laer ni-aq, aqmyan ni aqdui ha nmr maqdaef can nya nga lawr laq. Aerkhawf ni aqdui laejae laejae-euq daefcaw mrcaw-eu teu nmr mawf dzaeq nga lawr. Maqngeur nar armyanr taef pi taq-anr nae, maqngeur nar aqdui yanr tiq hmq taef tawq taq-anr nae tov daef-eu myaq dzaeq nga.
เดี๋ยวพ่อบอกว่าเวลาเรา เรารับความเชื่อแล้วก็ติดตามพระเป็นเจ้าเนี่ยไม่ใช่แค่ติดตามในชื่อเท่านั้นว่าเป็นคริสตชน แต่อยากให้เราพยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และความรู้นะในการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อด้วยนะครับ คุณพ่อพูดภาษาไทยได้ดีมากนะครับยังไงก็ฝากไว้ในคำภาวนา
ไม่ใช่
คุณพ่อก็ทำการไลฟ์สดนะครับ มีการแบ่งปันพระวาจา มีการทำ reflection นะเกี่ยวกับพระคัมภีร์ประจำสัปดาห์ และขณะเดียวกันคุณพ่อก็พยายามที่จะ active นะครับเรื่องการใช้สื่อเพื่อประกาศข่าวดี ประกาศข่าวดีของพระเป็นเจ้านะพี่น้องก็ฝากไว้ในคำภาวนาด้วยนะครับ แล้วก็เจอที่ไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คุณครับ
โอเค